ที่มายืนตรงนี้
ครับ
พร้อมให้การสนับสนุน ผู้ที่ สนับสนุนท่านนายกทักษิณ
อืม
ฉะนั้นการที่กลุ่มพันธมิตรกลุ่มนักวิชาการพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
จะมากล่าวหาว่าผู้ที่ให้การสนับสนุนท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นคนรากหญ้าทั้งนั้น
อืม
ไม่ได้ นะครับไม่ได้และหลังจากนั้นมาสังเกตได้ว่า เขาหายไปเลย
ครับ
นะครับคนคำพูดคำนี้หายออกจากสารระบบของพรรคประชาธิปัตย์และกลุ่มพันธมิตรไป
เราเดี๋ยวเวลาจะหมดก่อน
ครับผม
นะ เปรียบเทียบระหว่างตอนนั้นกับตอนนี้ในการยุบสภาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง
คือในในในแตกต่างชัดเจนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ในการยุบสภาครั้งนั้นของคุณทักษิณเนี่ยปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์
อ่า
บอยคอตการเลือกตั้ง
บอยคอตการเลือกตั้งอ่ะ
นะครับบอยคอตการเลือกตั้งไปร่วมมือร่วมมือจับมือกับพรรคชาติไทย
กับกับพรรคมหาชนพรรคชาติไทย
พรรคมหาชัยพรรคมหาชน
อ่า
นะฮะ ไม่ลงรักษาการเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
จนทำให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
มีปัญหา
อืม
ในบางเขตเนื่องจากว่าไม่มีคู่แข่งไม่มีผู้สมัครเข้าไป ลงแข่งขัน
ครับแต่ก็มีพรรคเล็กพรรคน้อยลงนะ
แต่ว่าเขาเขาบอกว่าอย่างนี้คุณบุญศักดิ์
อ่า
ในในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เขาบอกว่า ในการที่
ถ้าไม่มีผู้แข่งให้
พรรคการเมือง ให้
ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยต้องเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เลือก เลือกเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะถึงจะถือว่าผ่าน
อ่า
นะและเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องราวที่ ต้องเรียกว่า ขึ้นถึงสถาบันสถาบันเบื้องสูง
อืม
ลงลงต้องต้องออกมาพูดในวันที่ สี่ ธันวาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ ผมจำได้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยตรัสไว้อยู่ครั้งหนึ่งว่า
นะว่า ครับผม
คือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับมีผู้แทนไม่เต็ม
อืม
ให้กกตเนี่ยไปดำเนินการจัดการเสีย
ครับ
คือนี่นี่คือความหมายเราแปลความหมายนะฮะ
นะ แล้วก็การเลือกตั้งที่
อ่า
เป็นเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าในการที่คือในยะที่ว่าส่งพรรคพรรคเดียวอะไรทำนองนั้นแหละ
อืม อืมครับ
นะฮะก็ตรงนี้แหละฮะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าการยุบสภาของท่านนายกทักษิณตอนนั้นเนี่ย
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ เดินตามแนวทางประชาธิปไตยคือเป็นพรรคการเมืองแต่ไม่ลงเลือกตั้ง
อืมผมผมผมกำลังมองว่าตอนนั้นเนี่ยนะฮะนายกทักษิณเขา ประกาศยุบสภาเนี่ย
ครับ
ก็เกิดเนื่องจากการเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตร
ใช่
ซึ่งเป็นการเรียกร้องเหมือนกับกลุ่มคนเสื้อแดง
คือเรียกร้องให้ให้
ที่ไปเรียกร้อง
ให้คุณคุณทักษิณลาออกก่อน
อ่าให้ลาออก
อืมลาออก
เขาไม่ลาออกแต่ว่าเขาคืนอำนาจให้ประชาชนเสีย
ครับผมฮะใช่ฮะ
ถูกไหมฮะก็คือประกาศยุบสภาเลย
ครับ
โดยที่ไม่มีการคุยกันล่วงหน้าเหมือนคุณอภิสิทธิ์
ใช่
คุณอภิสิทธิ์ยัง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 ลากเอาไป
ครับ
ว่าจะยุบสภาวันโน้นวันนี้ให้มีการเตรียมตัวกัน
อืม
อันนั้นผมว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยนะ
อืม
แต่ผมพูดถึงเรื่องนายกทักษิณเนี่ยนะครับก็คือว่าพอถูกขับไล่หรือว่าประชาชนไม่พอใจ แค่คนไม่กี่คนงี้ดีกว่า
อืมฮะ
เขาผมมองนะเขายังแสดงสปิริตของนักการเมืองด้วยการยุบสภา
ซึ่งซึ่งชัดเจนนะท่านท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องประกาศล่วงหน้า
ท่านผู้ชมฮะ
อ่า
ไอ้วันที่ทางกลุ่มพันธมิตรเข้าไป
ครับ
โวยวายที่สนามหลวง
อืม
ปรากฏว่ามีภาพ นะมีภาพที่มวลชนในเว็บไซต์เนี่ยไปถ่ายภาพมาได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสสนั้นเสียชีวิตไปเร็วๆนี้แหละ
ฮะ
นะฮะ
คุณสุวรรณพลัง
นะฮะเขาอยู่ในเวทีนั้นด้วย
ครับ
รวมทั้งตัวใน แก้วแก้วสารก็อยู่
อ่า
นะคือพูดง่ายตัวละครที่ออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่างๆพวกนี้
เวลาเนี้ย
อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลย
หมดเลย
นะครับ
อืม
รวมทั้ง ต้องเรียกว่าปัจจุบันนี้เป็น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 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปก็คือนายจรัญภักดีธนากุล
คุณจรัญภักดีธนากุล
เขาขึ้นเวที ศาลประชาชน
ครับ
นะฮะคือเขาเล่นเล่นลิเกเล่นเล่นเล่นงิ้วการเมืองกัน
อ่า
นะก็เรียกว่าศาลประชาชนลง ลงโทษ
ครับ
คุณทักษิณ
เอาละเอาตรงนั้นเอาไว้ก่อนละแต่ว่ามาวันนี้เนี่ยที่บอกว่าคนเสื้อแดงแย่งพื้นที่ข่าวเนี่ย
นะฮะ ครับผม
นะครับที่คุณสาธิตวงศ์เตยพูดออกมาเนี่ย เออคือเรากำลังเอามาเปรียบเทียบกัน
อ่าฮะ
ที่คุณอภิสิทธิ์หรือใครต่อใครที่มาบอกว่า
ครับ
หนังสือพิมพ์แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะฮะมีแต่ภาพคุณยิ่งลักษณ์คุณเสื้อแดงเขาคุณเสื้อแดงดีแต่พูด
อ่าฮะ อ่า ครับ ครับ
คุณอภิสิทธิ์ก็หาเสียงผมก็เห็นว่ามันก็มีกันครบนะ
ครับผม
แต่นี้มาพูดว่าคนเสื้อแดงแย่งพื้นที่ข่าว
ก็อย่างเมื่อวานนี้ที่ที่ที่ นายอภิสิทธิ์ไปหาเสียงที่ปัตตานี
ฮะ ครับ
ภาพก็ยังออกหนังสือพิมพ์เลย
อันนี้คือในพื้นที่เลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์เอง
นะ ก็ก็เห็นมีนะคือถือทหารถือปืน
อ่า
เอ็ม สิบหก ขี่มอเตอร์ไซค์เดินนำหน้า
ครับ
ขับนำหน้านะ
อ่า
ก็นี่คือคือสภาพ
แต่ก็ยังมีแต่ก็ยังมีป้าย
ครับผม
ดีแต่พูดอยู่
ก็คือสภาพของของตัวนายอภิสิทธิ์เองอะ
อืม
ตัวเขาเองในพื้นที่เขาเองนะฮะ
ครับ
น่าจะรับรู้ตัวเองได้แล้วว่า ทำไมอะไร
อืม
มันเกิดขึ้นอย่างนี้
ครับ
นะครับแต่คราวนี้ผมมาขอสรุปประเด็นตรงนี้นึงในการคุณศักดิ์นะในการที่ขอสรุปประเด็นก่อนจะหมดเวลานะคุณศักดิ์นะ
อ่าเชิญนะ ครับ
วันนี้คือวันที่พรรคประชาธิปัตย์มาเปิดเวทีปราศัย
อืม
ไม่พูดนโยบาย นะครับไม่พูดนโยบายแต่เป็นการ
ครับ
สร้างประเด็น
คือหมายถึงว่า
ความขัดแย้งแตกแยกในแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการปลุกระดม
ปลุกระดม
ยั่วยุ
ยั่วยุ
หรือเปล่าไม่รู้ทราบนะ
ยั่วยุครับแน่นอน
ที่ฟันธงว่ายั่วยุ
นะฮะ เพราะว่า กระแสอารมณ์ตอบกลับมาแล้ว
ครับ
นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป บ่งบอกให้เห็นชัดเจนครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้หวังผล จากการหาเสียงด้วยนโยบายแล้ว
อืม
แต่หวังผลต้องการให้เกิดประเด็นทางด้านหน้าสื่อ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของโพล
เพราะวันนี้โพลสำรวจออกมาแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทยนี่หนึ่งร้อยแปดสิบสองคนนี่ชัด
ก็อย่างน้อยนะฮะคุณศักดิ์นะครับ
ๆอ่า
คือโพลตั้งแต่คุณตั้งแต่เปิด เปิดการเลือกตั้งขึ้นมาเปิดรับสมัครขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะ
ครับฮะฮะ จนถึงปัจจุบันนี้
ปรากฏว่าโพลของพรรคเพื่อไทยขึ้นไปเรื่อยๆขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำลงเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่ง
อืม ครับ
ที่มันกำลังเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ย
อืม
มันสอดคล้องกันครับมันสอดคล้องกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิมพ์บัตรเกิน
อืม
การเตรียมตัวทำบัตรเสีย นะฮะคือพยายามที่จะให้เกิดบัตรเสียมากขึ้นจากกรณีที่บัตรเลือกตั้ง
ฮะ
แบบแบ่งเขตแบบแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
ครับ ฮะ
นะฮะซึ่งโลโก้ของพรรค พรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
เท่าเท่าเท่ากับมดนะฮะ
ครับ
<laughs> ขนาดเท่ากับมดนะฮะโอกาสที่จะกาบัตรเสียเนี่ยมีสูงมาก ถ้าบัตรเสียนั่นหมายความว่า บัตรเสียนั้นไม่มีไม่มีความหมายใดทั้งสิ้น
ไม่มีความหมายเลย
นะฮะ
อ่า
จะเลือกใครก็แล้วแต่ละเจตนาของผู้เลือกจะเลือกใครก็แล้วแต่ไม่มีผล
ครับฮะ
นะฮะแล้วก็จำนวนบัตรเลือกตั้ง ซึ่งพิมพ์เกินนะครับ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ย หกล้านใบ
อืม
เกินจำนวนผู้ผู้ใช้สิทธินะคุณศักดิ์นะ
คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณสี่สิบ
สี่สิบเจ็ดล้านคน
สี่อะไรนะสี่สิบเจ็ดล้านคน
สี่สิบเจ็ดล้านคนครับผม แต่บัตรเลือกตั้งเกินไปอีกหกล้านใบ
ครับเลือกตั้งบัญชีรายชื่อเนี่ย
นะ
จะเกินไป หกจุดแปด ล้านใบ
ประมาณ หกจุดแปด ล้านใบ
อ่าแล้วก็บัญชีรายชื่ออีก
แล้วก็นั่นห้าจุดเจ็ด ประมาณห้าจุดเจ็ด
เท่าไหร่ฮะ
ล้าน
ห้าจุดเจ็ด ล้านใบ
แล้วคราวนี้จากสถิติสถิติ ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
สูงสุด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
นะครับฉะนั้นตัวเลขเนี่ยนะฮะ
อ่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ สี่สิบห้า ล้านนี่กี่ใบล่ะ ทั้งหมดมีกี่ใบ
อืม
ผมสรุปมาแล้วนะประมาณ
ครับ
สิบสาม ล้านใบเนี่ย
ครับ
สิบสาม ล้านใบครับ ซึ่งถ้าถ้าถ้าพูดถึงการลงทุนทางธุรกิจนะฮะ
ครับ
บัตรเลือกตั้งแต่ละใบแต่ละบัตรแต่ละบัตรเนี่ย
ฮะ
ถามว่ามีต้นทุนไหม
มีฮะ
และพิมพ์เกินมาทำไม
ครับ เอาพอพูดถึงเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตต่อนิดนึงนะท่านผู้ชมฮะ
งบประมาณ
รายการนี้เป็นรายการสดผมขอฟ้องท่านผู้ชมหน่อย
ครับผม
เราพูดถึงกำลังกรณีที่เตรียมการทุจริตการเลือกตั้ง
อ่าฮะ
นะครับเพื่อเพื่อเป็นการสรุปประเด็นนะฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้รับหนังสือแจ้งมาจากจังหวัดตรังฮะเดี๋ยวผมจะขอภาพนะฮะดูใกล้ๆสักนิดหนึ่ง
อืม
นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต พับชื่อนิดหนึ่ง เป็นหนังสือแต่งตั้งของคณะอนุกรรมการกกตจังหวัดตรัง
ครับ
นะเพราะเหลือเหลือเวลาน้อยฮะ นะ เอาภาพค้างไว้ก่อนนะฮะ อ่า ดูข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้าย ในข้อสุดท้ายนะฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า อ่านี่นะฮะ คืออย่างนี้ฮะผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่นักเรียนโบราณพูดเนี่ยนะฮะว่า
อืม
จะมีการเตรียมการทุจริตการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งในพื้นที่นี้เป็นเขตเลือกตั้งของคุณชวนหลีกภัย
อืมครับ
เป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งในจังหวัดตรัง
ครับ
นะครับซึ่งถ้าพูดถึงในพื้นที่เนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบหน่วยเลือกตั้ง
ฮะ
นะครับระยะการเดินทางจาก ศูนย์ อำนวยการเลือกตั้งในในจังหวัดตรังเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะมีระยะทางไม่เกินประมาณห้าสิบกิโลเมตร
ครับ
คราวนี้ในข้อที่หนึ่งเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะดูนะฮะ เขามีคำสั่งบอกว่าปฏิบัติงานวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม นะคือมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่กกต
อืมไปเตรียมตัว
แต่ละหน่วยเนี่ยมาเตรียมตัวกันคือวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม นะฮะพร้อม พร้อมเวลานะฮะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคือพร้อมกัน
นอกอืม
คณะทำงานจะมอบหีบบัตร นะให้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งณโรงยิมสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง หมายถึงว่าทุกหน่วย
นะ
จะต้องมารับหีบบัตรในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สองกรกฎาคม
ที่สนามกีฬา อืมครับผม
ขณะที่มีการเลือกตั้งจริงในวันที่สามกรกฎาคม
อืมฮึ
เวลาแปด
นาฬิกาแป๊บนึงอืมฮึ
แปดนาฬิกา นะครับเป็นต้นไป ทีนี้มีคำถามว่าการกระทำอย่างนี้ของกกตตรังเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ทำมาแล้วครั้งหนึ่งคือปีห้า
ห้าศูนย์อืม
ศูนย์ นะครับทำแบบเดียวกัน
ครับ
ทีนี้ไอ้คนที่รับบัตรไปเนี่ยเป็นการรับทั้งบัตรและหีบเลือกตั้ง
อืม
ที่มีจุดสังเกตนะฮะ จุดสังเกตก็คือว่าเขามารับวันแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สองกรกฎาคม
สอง อืมแต่เลือกตั้งที่สาม
เท่ากับว่าจะต้องนำหีบเนี่ยนะฮะ กลับไปนอนกอดที่บ้านก่อนคืนนึง
อืม
จะทำอะไรนั้นบัตรเกินนั้นผมไม่ทราบ
ไม่ทราบ
นะครับ เพราะธรรมดาทั่วไปแล้วเขาจะต้องมารับหีบบัตรเวลาตีสองตีสามตีสี่
เอาอย่างนี้ ใช่
ของวันที่สาม
สามครับผม
นะฮะคือสองนาฬิกาสามนาฬิกาสี่นาฬิกา
ครับ
แล้วก็เอาไปลงหีบในเวลา แปดนาฬิกา
ตามที่ตกลงกันไว้
เวลาที่ตกลงกันไว้
ครับผม
จึงตั้งข้อสังเกตว่า เขาเอาหีบบัตรไปนอนกอดก่อนทำไมครับ
ครับผมเอาอย่างนี้คุณศักดิ์เดี๋ยวเรื่องมันไม่จบทีเดียวนะพรุ่งนี้มีอีกวันไหม
นะนี่คือ ฮะ พรุ่งนี้เรามาต่อนะท่านผู้ชมครับนะครับเนื่องจากว่าเวลานะครับผมนั่งพูดคุยกันมาเนี่ยแป๊บเดียวเองนะฮะเอาไว้วันพรุ่งนี้พบกับไทยทูเดย์ภาคที่สองนะฮะเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้ง
ก็ไปเรื่อยๆนะก็คือคุยเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยวิเคราะห์การเมืองไป
แล้วก็การเมือง นะฮะโค้งสุดท้าย
จนถึงการการหลังการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับผม
แล้วก็พรุ่งนี้จะตามท้ายด้วยเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะหลังการเลือกตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นหรือมันจะลง
ครับผม
เพราะวันนี้มีการส่งสัญญาณมาแล้วว่าค่าเงินบาทจะร่วง
จะแข็งค่า
หรือจะแข็ง
มันแข็งค่าเกินไปจนจะต้องอาจจะมีการลดค่าเงินบาท
ครับ
ในอีกรอบหนึ่ง
ครับพรุ่งนี้พบกันฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เร็วๆนี้ครับ ครับสวัสดีครับ
และนี่คือเสียงสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ต้องเผ